สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นข้อความจากพระสูตรที่ชื่อว่าผัสสสูตรค่ะ ซึ่งจะพาเราไปสำรวจอืมกระบวนการทำงานของจิตใจแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ แบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองแกะรอยเส้นทางที่พระสูตรนี้อธิบายไว้นะคะว่า ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ตอนเริ่มต้นที่ท่านเรียกว่าธาตุเนี่ยนะคะ มันส่งผลต่อๆกันไปเหมือนเป็นลูกโซ่เลย จนเกิดเป็นความแตกต่างในเรื่องของการรับรู้หรือสัญญา แล้วก็ความคิดหรือสังกัปปะ
ครับ
การสัมผัสผัสสะ ความรู้สึก เวทนา ความพอใจ ฉันทะ ความร้อนใจปริฬาหะ การแสวงหาปริเยสนา จนไปถึงเอ่อผลลัพธ์สุดท้ายเลยคือลาภะหรือการได้มาเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่ครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของพระสูตรนี้ก็คือ ท่านชี้ว่าทุกอย่างมันเริ่มจากความต่างแห่งธาตุ ซึ่งตามเนื้อความที่ให้มานะครับ ก็จะหมายถึงรูปธาตุ คือพวกสิ่งที่เป็นรูปธรรม สัมผัสได้ทางกายภาพ
ค่ะ
กับอีกอย่างคือธรรมธาตุ อันนี้คือสิ่งที่เป็นนามธรรม หรือสภาวะทางจิตใจ อารมณ์ความคิดต่างๆนะครับ ความแตกต่างพื้นฐานมาก ๆ ระหว่างสองสิ่งนี้แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลย
โหฟังดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆ แต่สำคัญมากเลยนะคะ แค่ความต่างระหว่างรูปธรรมกับนามธรรมในตอนแรก ๆ สุดเนี่ย กลับกลายเป็นจุดเริ่มของความหลากหลายในประสบการณ์ทั้งหมดที่จะตามมาเลย เหมือนเราโยนหินก้อนเล็กๆ ลงน้ำแล้วมันก็เอ่อเกิดเป็นระลอกคลื่น ขยายวงออกไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ครับผมใช่เลยครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มตามรอยระลอกคลื่นนี้กันดีกว่า ขั้นแรกเลย ข้อความบอกว่า ความต่างแห่งสัญญา คือการรับรู้เนี่ยบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ตรงนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า การรับรู้มันไปเชื่อมโยงกับธาตุเริ่มต้นยังไงคะ
ครับ หลักการก็คืออย่างนี้ครับ ประเภทของธาตุที่เราไปรับรู้ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดประเภทของสัญญา หรือการรับรู้ที่จะเกิดขึ้นตามมา
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราประสบกับรูปธาตุ เช่นการเห็นภาพ ได้ยินเสียง หรือว่าสัมผัสวัตถุอะไรแบบนี้นะครับ การรับรู้ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นรูปสัญญา คือการรับรู้ที่เกี่ยวกับสิ่งรูปธรรมนั้นๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปประสบกับธรรมธาตุอย่างเช่น ความคิด ความรู้สึก หรือสภาวะทางใจต่างๆ การรับรู้ก็จะเป็นธรรมสัญญา คือการรับรู้ในเชิงนามธรรมไป พระสูตรท่านใช้คำว่าอาศัย ซึ่งมันบ่งบอกชัดเจนเลยครับว่าเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพิงกัน เป็นเหตุเป็นผลต่อกัน
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ คือการรับรู้ของเรามันไม่ได้แบบลอยๆ ขึ้นมาเอง แต่ว่ามันมีพื้นฐานมาจากสิ่งที่เราประสบ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมนะคะ
ครับผม
ทีนี้พอเรามีการรับรู้หรือสัญญาที่มันต่างกันไปตามธาตุแบบนั้นแล้วเนี่ย มันส่งผลต่อความคิดหรือสังกัปปะที่จะตามมายังไงต่อคะ
อืม การรับรู้แบบไหนที่เรามีอยู่เนะครับ มันก็เป็นเหมือนพิมพ์เขียวให้กับความคิดหรือสังกัปปะที่จะเกิดขึ้นตามมาเลย เพราะสูตรอธิบายว่า ความต่างแห่งสังกัปปะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา
ค่ะ
มันก็จะนำไปสู่ความคิดเกี่ยวกับรูปธรรมหรือที่เรียกว่ารูปสังกัปปะ
อ๋อ
ในทางกลับกัน ถ้าเรามีธรรมสัญญา คือการรับรู้เรื่องนามธรรม มันก็ปูทางให้เกิดความคิดเกี่ยวกับนามธรรมหรือธรรมสังกัปปะขึ้นมา คือความคิดของเราเนี่ยมันจึงถูกปรุงแต่ง หรืออาจจะบอกว่าถูกชี้นำโดยการรับรู้ที่เกิดขึ้นก่อนหน้า อย่างแยกกันไม่ออกเลยครับ
โห ยิ่งตามไปยิ่งเห็นความเชื่อมโยงที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ จากธาตุมาสู่การรับรู้แล้วก็มาสู่ความคิดที่สอดคล้องกัน
ครับ
แล้วความคิดนี่เองก็นำไปสู่ขั้นต่อไปคือการสัมผัสหรือผัสสะใช่ไหมคะ เอ๊ะ ความคิดมันก่อให้เกิดการสัมผัสได้ยังไงคะ
ถูกต้องครับ ลำดับขั้นต่อไปคือ ความต่างแห่งผัสสะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ หมายความว่าประเภทของความคิดที่เรากำลังคิดอยู่ณขณะนั้นนะครับ จะนำไปสู่ประเภทของการสัมผัสที่สอดคล้องกัน
อืม
ถ้าเรากำลังคิดเรื่องที่เป็นรูปธรรมอยู่ เรียกว่ารูปสังกัปปะ มันก็จะชักนำให้เกิดการสัมผัสทางอายตนะที่เกี่ยวกับรูปธรรมนั้นๆ เช่น การมองเห็น การได้ยิน การลิ้มรส สัมผัสทางกาย ที่เรียกว่ารูปผัสสะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรากำลังครุ่นคิดถึงเรื่องนามธรรม สภาวะทางใจ หรือธรรมสังกัปปะ มันก็จะนำไปสู่การสัมผัสทางใจ หรือธรรมสัมผัสสะ ซึ่งก็คือการรับรู้อารมณ์ ความคิดที่มันเกิดขึ้นในใจเรานั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทีนี้การสัมผัสไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจนะคะ มันก็ย่อมนำไปสู่ความรู้สึกหรือเวทนา อันนี้ดูค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ
ใช่ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือจากความรู้สึกเนี่ยแหละค่ะ มันไปจุดประกายความพอใจหรือฉันทะได้ยังไงคะ
ครับ การสัมผัสเนี่ยย่อมก่อให้เกิดเวทนาหรือความรู้สึกเสมอ พระสูตรบอกว่าความต่างแห่งเวทนาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ ซึ่งความรู้สึกนี้ก็มีหลากหลายนะครับ สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ
ค่ะ
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นรูปสัมผัสชาเวทนา คือเวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางรูป หรือธรรมสัมผัสชาเวทนา คือเวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางใจ ทีนี้จุดสำคัญที่เชื่อมต่อไปยังฉันทะหรือความพอใจ ก็คือประโยคที่ว่า ความต่างแห่งฉันทะบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งเวทนา
อืม
ความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ เป็นตัวกระตุ้นโดยตรงเลย ถ้าเรารู้สึกสุข สบาย ก็มักจะเกิดความพอใจหรือฉันทะ อยากได้สิ่งนั้นอีก อยากให้มันอยู่ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นรูปฉันทะ คือพอใจในรูป หรือธรรมฉันทะ พอใจในนามธรรมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้สึกเป็นทุกข์ ไม่สบาย ก็อาจจะเกิดความไม่พอใจ อยากผลักไส อยากหนี ความพอใจหรือไม่พอใจนี้ มันจึงผูกอยู่กับคุณภาพของความรู้สึกที่เราประสบโดยตรงเลยครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ในกระบวนการเลยนะคะ เพราะว่าฉันทะหรือความพอใจความอยากเนี่ยมันนำไปสู่สิ่งที่พระสูตรเรียกว่า ปริฬาหะ ซึ่งแปลว่าความเร่าร้อนหรือความกระวนกระวายใจ
ครับผม
ความเชื่อมโยงจากความพอใจไปสู่ความร้อนใจนี่มันเป็นยังไงคะ
จุดนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ พระสูตรกล่าวว่า ความต่างแห่งปริฬาหะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งฉันทะ ความพอใจ ความอยาก หรือฉันทะเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยากได้หรืออยากผลักไสออกไป
ค่ะ
เมื่อมันไม่ได้รับการตอบสนอง หรือแม้แต่ตัวความยึดติดในความพอใจนั้นเอง มันจะก่อให้เกิดสภาวะของความไม่สงบ ความกระวนกระวาย หรือความเร่าร้อนที่เรียกว่าปริฬาหะขึ้นในใจ
อ๋อ
ความทุกข์หรือความร้อนรุ่มนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปปริฬาหะ คือความร้อนใจเพราะเรื่องรูปธรรม หรือธรรมปริฬาหะ ความร้อนใจเพราะเรื่องนามธรรม มันก็มีรากมาจากความพอใจหรือความอยากที่ไม่ถูกเติมเต็ม หรืออาจจะถูกขัดขวางนั่นเองครับ
พอเกิดความร้อนรุ่ม ความรู้สึกขาด หรือความไม่สบายใจที่เรียกว่าปริฬาหะขึ้นมาแล้วเนี่ย เออสัญชาตญาณของคนเราก็คือต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อดับความร้อนนั้น ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่ขั้นต่อไป คือปริเยสนาหรือการแสวงหาใช่ไหมคะ
ถูกต้องแม่นยำเลยครับ ความต่างแห่งปริยสลาบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งปริฬาหะ ความรู้สึกร้อนรุ่มกระวนกระวาย หรือรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไป คือปริฬาหะนี่แหละครับ คือแรงขับเคลื่อนโดยตรงเลย ที่ทำให้เกิดปริเยสนา
ค่ะ
หรือการดิ้นรนแสวงหาเพื่อจะบรรเทาความทุกข์นั้น หรือเพื่อเติมเต็มความต้องการที่มันยังค้างคาอยู่
อืม
ซึ่งลักษณะของการแสวงหาก็จะแตกต่างกันไปอีกนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอะไรคือต้นตอของความร้อนใจนั้น ถ้าเป็นเรื่องรูปธรรมก็จะเป็นรูปปริเยสนา การแสวงหาสิ่งที่เป็นรูปธรรม
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องนามธรรมก็จะเป็นธรรมปริเยสนา คือการแสวงหาสิ่งที่เป็นนามธรรม หรืออาจจะเป็นทางออกทางใจอะไรแบบนั้นครับ
และในที่สุดการแสวงหาหรือปริเยสนาไม่ว่าจะรูปแบบไหน มันก็ย่อมนำไปสู่ผลลัพธ์บางอย่าง ซึ่งก็คือขั้นสุดท้ายในสายโซ่นี้คือลาภะหรือผลได้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ปลายทางของกระบวนการทั้งหมดนี้ก็คือความต่างแห่งลาภะบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ผลจากการดิ้นรนแสวงหาก็คือการได้มาหรือลาภะ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่เราได้มานั้น ก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราออกไปแสวงหา ถ้าแสวงหารูปธรรมก็ได้รูปลาภะ ถ้าแสวงหานามธรรมก็ได้ธรรมลาภะ
อืมหืม
ซึ่งถ้าเราลองมองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ จะเห็นภาพชัดเจนมากว่า ผลลัพธ์สุดท้ายที่เราได้รับหรือลาภะเนี่ย มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการแสวงหาหรือปริเยสนา
ค่ะ
ซึ่งถูกขับเคลื่อนโดยความร้อนใจปริฬาหะ ที่เกิดจากความพอใจ ฉันทะ อันเนื่องมาจากความรู้สึกเวทนาที่มาจากการสัมผัสผัสสะ ซึ่งเป็นผลจากความคิดสังกัปปะ ที่ก่อรูปมาจากการรับรู้สัญญา
โห
ซึ่งทั้งหมดมีจุดเริ่มต้นมาจากความแตกต่างของธาตุคือรูปธาตุกับธรรมธาตุนั่นเองครับ มันเป็นสายโซ่ของเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่องกันจริง ๆ ครับ
พอไล่เรียงมาถึงตรงนี้ทำให้เห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าพระสูตรนี้กำลังฉายภาพให้เราเห็นกลไกการทำงานของประสบการณ์เลยนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่พื้นฐานมากๆอย่างธาตุไปจนถึงผลลัพธ์ที่เราประสบในชีวิตประจำวันเลยทีเดียว
ครับผม
สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกระบวนการทั้งหมดนี้คืออะไรคะ
สิ่งสำคัญที่พระสูตรนี้เน้นย้ำมาก ๆ ก็คือ กระบวนการเกิดดับของประสบการณ์ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะครับ หรือการอาศัยกันและการเกิดขึ้นเป็นทอด
ค่ะ ปฏิจจสมุปบาท
ๆใช่ครับ แต่ละขั้นตอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่มันเป็นผลมาจากปัจจัยก่อนหน้า และที่น่าทึ่งคือ ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยในตอนเริ่มต้น ณระดับของธาตุคือรูปธรรมกับนามธรรมเนี่ยมันสามารถส่งอิทธิพลต่อเนื่อง ขยายผลผ่านทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดความหลากหลายมหาศาลในประสบการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่การรับรู้ไปจนถึงผลได้เลย มันเผยให้เห็นโครงสร้างและความเป็นเหตุเป็นผลที่อยู่เบื้องหลังประสบการณ์ และก็กระบวนการทางจิตของเราอย่างเป็นระบบมากๆครับ
งั้นขอทบทวนลำดับขั้นสำคัญอีกครั้งนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลย เริ่มจากธาตุที่ต่างกันนะคะ ก็นำไปสู่สัญญาหรือการรับรู้ที่ต่างกัน ซึ่งก่อให้เกิดสังกัปปะหรือความคิดที่ต่างกัน
ครับ
จากนั้นก็นำไปสู่ผัสสะการสัมผัสที่ต่างกันทำให้เกิดเวทนา ความรู้สึกที่ต่างกัน อันเป็นเหตุให้เกิดฉันทะ คือความพอใจความอยากที่ต่างกัน
ครับผม
ซึ่งถ้าไม่สมหวังหรือเกิดยึดติดก็จะเกิดปริฬาหะความร้อนใจที่ต่างกัน อันเป็นแรงผลักดันให้เกิดปริเยสนา การแสวงหาที่ต่างกัน แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่ลาภะหรือผลได้ที่แตกต่างกันไปอีก จะเห็นว่าความแตกต่างมันส่งต่อกันมาตลอดสายเลยนะคะ
ใช่ครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย ข้อคิดหลักที่เราได้จากพระสูตรนี้ก็คือ การปฏิสัมพันธ์เริ่มต้นของเรากับธาตุเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม มันมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งและต่อเนื่องกับประสบการณ์ทั้งหมดที่จะตามมาเลย
อื ม
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นกระบวนการที่มีโครงสร้าง มีเหตุมีผลรองรับ ซึ่งพระสูตรก็ได้ชี้ให้เห็นอย่างเป็นลำดับขั้นไว้อย่าง เอ่อ น่าสนใจมากครับ
เป็นมุมมองที่เปิดโลกทัศน์จริง ๆ ค่ะ ว่าความแตกต่างที่ดูเหมือนเล็กน้อยในตอนต้นทางนะคะ สามารถแตกหน่อขยายผล สร้างความแตกต่างอย่างใหญ่หลวงในปลายทางของประสบการณ์ได้อย่างไร ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่า หลักการนี้ถูกอธิบายไว้ละเอียดขนาดนี้ ในข้อความที่มีมาแต่โบราณ
ครับ แล้วทีนี้เมื่อเราได้เห็นโครงสร้างของเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกต่างหลากหลายในประสบการณ์นี้แล้วนะครับ มันก็อาจจะนำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อได้เหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
ในเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความทุกข์ความสุข หรือประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาเป็นลำดับขั้นแบบนี้ โดยมีจุดเริ่มต้นที่ธาตุ
ค่ะ
การทำความเข้าใจสายโซ่นี้อย่างลึกซึ้งเนี่ยอาจจะบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการ อืมเท่าทัน หรือแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนกระแสธารแห่งประสบการณ์ที่ถูกปรุงแต่งเหล่านี้ได้บ้างหรือไม่
อ๋อ
โดยเฉพาะเมื่อเรารู้ว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่สิ่งที่ดูพื้นฐานมากๆอย่างธาตุนี้เอง อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจะลองเก็บไปคิดต่อยอดดูได้ครับ